จะกระโดดทำไม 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 อย่ากระโดดทำไมกระโดดทำไม กระโดดทำไม กระโดดทำไมกระโดดทำไม ผมรู้เร็วก็ต้องกระโดดผมรู้เร็วก็ต้องกระโดด อิสุระ เดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยวก่อนนะพี่อย่าเพิ่งไปไหน ดูของก่อน อิโตไม่รัดอิโตไม่รัดคิดว่าจะสู้ผมได้หรอ ผมอะโหดมากเลยนะแต่พี่ยังไม่โหด แบบเราต้องไปหาคนก่อน กระสุนหมดยังเนี่ย กระสุน17 นัดแต่อันนี้เหลืออีก2 นัด อีก1 นัดอีก1 นัดอีก1 นัด อีก1 นัดอีก1 นัดอีก1 นัดเอาป้า ว่าไงครับ ป้า ว่าไงครับ ป้า ว่าไงครับอิโตมินัสป้า
ทำไมต้องเสียงดังด้วยอะครับ
เราต้องใช้กำลังไง
ต้องใช้กำลังเหรอ
กำลังไงสู้
เหรอ
ครับ
เสียงดังมากเลยนะ
อุ้ย ว่าไงครับว่าไงครับ ผมเข้ามาเพื่อจริง ผมเข้ามาเพื่ออีหลอกพี่ครับรู้ไหมครับ แต่พี่จะได้แบบตายเร็วๆไกลครับไงครับไง
แม่ให้เล่นอีกแป๊บเดียวนะ
ครั้ง
โชกุนครับ
ครับ
ให้เล่นอีกแป๊บเดียวก็ต้องเก็บนะครับ ได้ยินไหมลูก?